BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมบูมจาก Channel BoomSteiger นะครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวของเล่น ไม่ได้มาเปิดการ์ดแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ผมคิดมาว่าจะทำสักพักแล้วก็คือเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการจัดอันดับงานปั้นงานเรซินที่ผมเลือกมาเองนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บวกกับก่อนที่จะเลือกผมก็จะไปสัมผัสไปส่อง หรือว่าไปดูตามสะพานเหล็กว่าจากเพื่อนๆนักสะสมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมจะเลือกมาเฉพาะงาน LC หรืองานลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่ามันเอาไว้ตัด choice ง่ายดีนะครับ แล้วก็จะคำนึงหลายๆอย่างนะครับ ก่อนที่ผมจะเลือกมาบอกไปก่อนเลยนะครับว่าอันดับ 1 กับอันดับ 2 นี่ผมเลือกยากมากๆนะครับตัดสินใจยากมากๆที่จะให้ตัวอันไหนเป็นอันดับ 1 หรือว่าอันดับ 2 อะไรอย่างนี้นะขอย้ำอีกทีนึงนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปพรีวิวนะครับไม่ใช่คลิปรีวิวแต่อย่างใดนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดู 5 อันดับของงานเรซินที่ผมคิดว่ามันเจ๋งที่สุดและมันดีที่สุดสำหรับผมเลยนะครับความคิดเห็นส่วนตัวเยอะนิดนึงนะครับประมาณนี้ครับก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูกัน
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันดับที่ 5 กันเลยนะครับ เป็นตัวแรกนะครับ Naruto คุบิหรือคุรามะนั่นเองนะครับ โดย HQS by Sume ก็เป็นสเกล1:8 นะครับ ผลิตทั่วโลกเพียง 1,600 ชิ้นเท่านั้นนะครับ Materials Polystone PU PVC ABS ความสูงอยู่ที่ 41 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 41 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ความลึกอยู่ที่ 34 เซนติเมตรนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอนแรกผมมองจากภาพพรีวิวภาพรีวิวผมคิดว่าใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำผมก็มาดูแล้วอ๋อมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนี่ น่าจะหนักด้วยนะ แต่ว่าผมหาข้อมูลน้ำหนักมันไม่เจอนะว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีในแอนิเมะหรือว่ามีในมังงะหรือเปล่านารูโตะก็หน้าตากวนๆเนาะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะเก็บนารูโตะแล้วก็เก็บคุรามะไปด้วยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะจากที่ผมดูรีวิวมาสวยนะครับสวยมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะหน้าของนารูโตะมันก็น่ารักดีนะครับอันนี้ก็เลยจัดมาอยู่อันดับที่5นะครับโดยความเห็นส่วนตัวของผมเนาะ ลำดับที่4นะครับนารูโตะคุรามะโหมดโดยค่าย Iron Kai Studio หรือเรียกว่าโหมดสัตว์หางโดยสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะสเกลอยู่ที่1:4นะครับเป็นงาน LC นะครับงานลิขสิทธิ์จีนนะครับ Pierrot China Piero China นะครับเอาง่ายๆคือจีนเป็นคนผลิตนั่นเองแต่ว่าได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องมาเนาะสูงอยู่ที่ประมาณ72เซนติเมตรนะครับกว้างอยู่ที่52เซนลึกอยู่ที่50เซนนะครับถือว่าใหญ่มากหนักประมาณ10กิโลนะครับราคา pre-order อยู่ที่เกือบ 30,000 บาทนะครับในราคาที่เปิด pre ในไทยเนาะของออกมาที่เขาระบุก็คือ Q1 Q2 ในปี 2020 นะครับผลิต 600 ชิ้นทั่วโลกนะครับแต่สุดท้ายน่าจะเหลือแค่ 400 ชิ้นนะครับผมไม่แน่ใจเพราะอะไรเหมือนกันราคามันคงสูงเกินไปอะไรพวกนี้ด้วยเนาะแล้วก็เหมือนแบบว่าผมคิดว่าทางแบบยุโรปเขาน่าจะรู้สึกว่าแปลกๆสำหรับพี่จีนเป็นคนผลิตงานลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยแล้วก็ราคาก็พอๆกับงานของทางยุโรปอะไรอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นโหมดที่แบบร่างเทพของนารูโตะที่อยู่ในภาคช่วงสงครามนินจาแล้วอะไรเงี้ยเป็นอีกร่างนึงที่เทพมากๆสำหรับนารูโตะนะครับแล้วก็ใหญ่เต็มไม้เต็มมือกระสุนมุ้งจักรยักษ์อะไรพวกนี้คือใหญ่มากๆแล้วก็ texture ของตัวไม้ตัวฐานตัวอะไรก็ทำได้ดีมากๆนะครับและแทบจะไร้ที่ติเลยนะครับแล้วก็เหมือนตอนที่เขาโปรโมทออกมามันมีแค่หัวเดียวถูกไหมครับที่เห็นก็คือไอ้หัวสีเหลืองๆหน้าเหลืองๆเนาะแล้วก็เหมือนมี feedback ของนักสะสมที่ pre-order ไปว่าอยากได้หน้าที่เป็นหน้าสีเนื้อปกติด้วยนะเขาก็เพิ่มมาให้นะครับก็ถือว่าเป็นค่ายที่ดู feedback ของนักสะสมเลยนะครับผมเลยจัดมาอยู่อันดับที่4เลยนะครับ ต่อไปนะครับลำดับที่3นะครับ Naruto 4 Great Ninja War by Sume Art นะครับเป็นงาน Legacy เช่นเดียวกันนะครับ สเกล1:6นะครับสูงอยู่ที่36เซนติเมตรกว้างอยู่ที่36เซนติเมตรแล้วก็ลึกอยู่ที่18เซนติเมตรนะครับราคา pre-order อยู่ที่ 10,000 กลางๆนะครับ 15,000 16,000 17,000 อะไรราวๆนั้นแล้วแต่ร้านที่เปิด pre นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ร้านที่เขาเปิด pre เขาจะมีเปิด pre คู่กับตัวซาสึเกะด้วยนะครับประมาณซื้อคู่เหลือ 30,000 อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวซาสึเกะเนี่ยผมรับไม่ได้จริงๆนะเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงในอนาคตแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นตัวคู่กันอ่ะน่าจะเป็นฉากที่หวดกันตอนสุดท้ายของ หลังจากจบสงครามโลกนินจาครั้งที่4เนาะแล้วก็ตอน pre นะครับมันก็มีโอกาสได้ตัวพิเศษด้วยนะครับเขาตีว่า 20% นะครับที่มีโอกาสจะได้ตัว Ultimate Edition นะครับตัวธรรมดา Regular Version ก็คือตัวใสที่เป็นธรรมดาที่มีด้านหลังมีมือของคุรามะด้วยนะครับตอนใช้กระสุนวงจักรเนาะเรียกว่า Regular Edition มี 5,360 ชิ้นทั่วโลกแล้วก็ตัว Ultimate Edition มี 1,340 ชิ้นทั่วโลกนะครับเขาตีว่า 20% อะไรราวๆนั้นนะครับแล้วก็ที่ผมตัดสินใจ pre ไปนะครับผมชอบหน้าของนารูโตะมากทั้งตัว Regular Version แล้วก็ Ultimate Edition เลยนะครับมันถูกจริตของผมอะผมชอบหน้าแบบนี้นะครับผมว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวในแอนิเมะตัวในมังงะ ถึงตัวฐานตัวอะไรมันจะไม่ค่อยอลังการมากอย่างที่ทุกคนรู้ผมเก็บพวก MP Studio ใช่ไหมครับผมชอบงานเรียบๆมากกว่านะเพราะว่ามันสามารถใส่ในตู้ใส่ในอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะมากสำหรับพื้นที่ที่จำกัดอะไรเรานั้นนะครับตัวนี้ผม pre-order ไปนะเดี๋ยวลองมาติดตามในอนาคตถ้าของมาแล้วผมคงมาแกะให้เพื่อนดูแล้วก็เดี๋ยวลุ้นไปนะครับว่าผมจะได้ตัว Ultimate Edition หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อันดับที่3นะครับ Naruto 4 Great Ninja War นะครับโดย Sume Art ต่อไปนะครับเป็น Naruto Real Studio กระสุนวงจักรและก็ยังเงาพล่างด้วยนะครับสเกล1:6นะครับวัสดุเป็น PU Resin น้ำหนักอยู่ที่ 9.4 กิโลกรัมนะครับก็เกือบ10 กิโลเนาะความสูงอยู่ที่ประมาณ 50 เซนกว้าง 46 เซนติเมตรแล้วก็ลึกอยู่ที่ 58 เซนติเมตรนะครับตัวนี้ของออกมาช่วง Q4 ในปี 2017 นะครับหรือปี 2018 Q1 อะไรเงี้ยเนาะผลิต 999 ตัวในโลกหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับราคา pre-order อยู่ที่ 20,000 ปลายๆเกือบ 30,000 นะครับตัวนี้นะครับผมบอกก่อนเลยเคยอยู่ในใจผมมาเนิ่นนานอันดับที่ 1สำหรับผมเลยนะหลังจากค่ายค่ายนี้ออกมาผมก็ให้นารูโตะค่ายเนี้ยตกมาอยู่อันดับที่ 2 นะ detail คือทำได้ดีอยู่แล้วเนาะไม่ได้ไปเจาะจงเป็นจุดๆเพราะผมไม่ได้มารีวิวเนาะก็คือมันคุ้มๆเลยตัวนี้ได้นารูโตะทั้งหมด3ตัวถ้าโค้ดที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็หน้าผมรายละเอียดคมชัดคมกิ๊บเลยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งตัวจบของนารูโตะได้เช่นกันนะครับจบทั้งราคาแล้วก็ที่วางนะครับ ข้อเสียเดียวสำหรับผมนะที่ผมดูนะครับก็คือท่า pose ของเจ้านารูโตะตัวนี้มันออกแนวแบบพิสดารไปนิดนึงนะกลัวมันจะคว่ำลงมาในอนาคตมากๆเลยตัวนี้ก็เป็นนารูโตะกระสุนวงจักรแล้วก็ยังเงาพันล่างของ Real Studio อีกตัวหนึ่งที่ผมจัดให้อยู่ในอันดับที่2นะครับ ต่อไปนะครับเป็นลำดับที่1นะครับนารูโตะโดยค่าย Hex Collectibles สเกล1:8นะครับเป็นงานลิขสิทธิ์เนาะผลิตโดย Pierrot China หรือ Pierrot China นะครับก็คือสตูดิโอที่เปิดที่จีนนั่นเองนะครับถูกลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับขนาดนะครับสูงอยู่ที่52เซนติเมตรนะครับกว้างอยู่ที่39เซนติเมตรเล็กอยู่ที่37เซนติเมตรนะครับผลิตจำกัดเพียง600ชิ้นทั่วโลกนะครับวัสดุเป็นโพลีสโตน PU นะครับน้ำหนักอยู่ที่8กิโลกรัมนะครับราคา pre-order นะครับสำหรับผมไม่ได้สูงมากนะ 22,500 บาทครับบวกลบไปเนาะของออกประมาณ Q2 ในปีที่แล้วนะก็คือตอนนี้มีของแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นโหมดเซียนที่สู้กันกับเพนนะที่ผมชอบมากเลยแล้วก็ตอนใช้คาถาแยกเงาพันล่างไปด้วยแล้วก็ใช้กระสุนวงจักรยักษ์ดาวกระจายไปด้วยตอนที่สู้กับเพนช่วงแบบกลางๆเรื่องเนาะผมว่ามันสนุกสุดแล้วนะครับช่วงนั้นแล้วก็แบบว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ตอนแรกผมสองจิตสองใจอยู่ว่าจะให้อันดับ1หรือว่าอันดับ2สลับกับ Real Studio ดีนะครับสุดท้ายก็เลือกค่ายนี้นะครับสเกล1:8ผมคิดว่ามันเล็กไปตัวนารูโตะแต่ว่าพอมันมี3ตัวผมว่ามันลงตัวไปหมดเลยทั้งตัวกระสุนวงจักรทั้งตัวหน้านารูโตะชุดโหมดเซียนตากบที่เป็นโหมดเซียนผมว่ามันสวยมากๆเลยไม่รู้จะติตรงไหนเลยตัวนี้พอเป็นของจริงยิ่งชอบไปใหญ่เลยนะครับก็เลยตัดสินใจเลือกค่ายนี้มาเป็นอันดับหนึ่งในงานปั้นนารูโตะนะครับแล้วก็ที่ผมไปเจอมาก็คือลงสีต้นแบบโดยศิลปินชาวไทยด้วยนะครับ ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับ
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ5อันดับที่ผมเป็นคนเลือกเองนะครับอาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเยอะไปหน่อยเนาะเอาคิดว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆบ้างแล้วกันจะได้ไม่เบื่อกันเนาะก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับผมพยายามจะเลือกงานที่ผมไปสัมผัสหรือไปส่องหรือว่าไปสอบถามเพื่อนๆนักสะสมมาบ้างแล้วนะครับเป็นบวกกับความชอบของผมไปอีกอะไรเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคงมีให้มาเลือกตัวอื่นๆด้วยอย่างซาสึเกะหรือคาคาชิมาดาระอะไรพวกนี้ด้วยนะครับถ้าอยากดูก็คอมเมนต์ไว้เยอะเนาะอยากดูตัวไหนหรือว่าอยากดูแนวไหนอะไรยังไงถ้าชอบก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ